คลิปนี้เนี่ยเซียนไบเกอร์จะพาไปชมโรงแรมหรูย่านพัทยา เซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทนี่เข้าไปข้างในเห็นไหมโอ้โห กว้างขวางมากขอบอกเลยนี่โอ้โหน้ำพุตรงกลางใหญ่มากขอบอกเลยนี่เข้าไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมห้องพักหน่อยมีห้องพักชั้นบนแต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอลังการมาก อยู่แถวแถวพัทยา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่แถวพัทยาเหนือนะแถวนี้คอนโดเยอะมากผมบอก นี่ข้างล่างบรรยากาศมันเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่โอ้ผมชอบรูปปั้นช้างนี่จังเลยนะสัญลักษณ์ที่นี่รู้สึกว่าช้างเยอะมากครับเป็นรูปปั้นช้างเยอะมากเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวก็ได้เวลาขึ้นไปดูห้องพักกันฮะนี่ทางเดินขึ้นลิฟต์กันไป โรงแรมนี้ตกแต่งสวยงามมากขอบอกเลยโอ้โหทุกอย่างแทบจะเป็นไม้นะตกแต่งด้วยไม้นี่เห็นไหมห้องพักแบบนี้เปิดประตูเข้าไปโอ้โหมีสองเตียงที่ชื่นชอบคืออ่างน้ำตรงนี้นี่อ่างน้ำนอนอาบน้ำแบบนี้เลยนี่เห็นเตียงกันแบบนี้ถ้าพักสองคนก็โอเคอยู่นะฮะ มาฮันนีมูนกันแบบนี้สบายมากไปดูวิวด้านนอกกันหน่อย เปิดเข้าไปปั๊บเห็นวิวด้านนอกโอ้โห นี่เห็นหาดชายหาดสวยงามมากแถวนี้คอนโดเยอะมากเขาบอกนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพัทยาเหนือนะครับแถวนี้เห็นไหม วิวดีมากแถวนี้ เห็นบรรยากาศชัดเจนฮะด้านบนสวยงามมากที่เตะตาก็คือนี่ห้องน้ำตรงนี้เป็นอ่างอาบน้ำตรงนี้ผมชอบมากเลยนี่อาบน้ำด้วย อีกคนนึงก็อาจจะนอนบนเตียงไว้ด้วยฮะนี่ห้องน้ำสุดหรูมากเขาบอกโรงแรมนี้ ถ้ามากับแฟนก็อาบน้ำโชว์กันไปเลยแบบนี้ทั้งเข้าห้องน้ำด้วยก็โชว์กันไปเลย ไม่มีปิดไม่มีอะไรเลยนี่เห็นไหมข้างนอกเป็นเตียงแบบนี้ เราก็อาบน้ำกันตรงนี้เลยที่ชื่นชอบที่สุดก็คือวิวที่เห็น หาดพัทยานะทั้งหมดนี่เห็นตึกไกลๆไหมแถวนี้คอนโดเยอะมากนะขอบอก เป็นแบบนี้เลยวิวดีมากเลย ข้างล่างก็มีชายหาดให้เดินเล่นด้วยโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับ